แต่งงานกับพี่นะพลอย
พี่คิวพี่ทำบ้าอะไรเนี่ยลุกขึ้น ลุกขึ้นสิฉันอายเขา พี่จะทำอะไรของพี่เนี่ย
เอา เออคือ พี่ พี่อยากจะขอพลอย
แกทำบ้าอะไรเนี่ยมาจูบแฟนฉันทำไม
แล้วแฟนกันเขาทำกันแบบนี้เหรอ
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย
ถ้าเธอเป็นแฟนเขาจริงอ่ะเธอก็ต้องรู้สิว่าเขาชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรอ่ะ
ก็รู้สิ
งั้นเธอตอบคำถามฉันให้ได้สิ ถ้าเธอตอบถูกฉันจะเชื่อว่าเธอเป็นแฟนเขา
ได้ถามมา
เค้กมาแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
แหม จะเซอร์ไพรส์แฟนเหรอคะ มีดอกไม้ด้วยอ่ะโรแมนติกจังเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรช่วยไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ วันครบรอบบางทีผมอยากทำด้วยตัวเองครับ
ได้ค่ะ ขอตัวนะคะ
ขอบคุณครับ พลอย
อะไรเนี่ย
พลอยนั่งก่อนสิ
วันครบรอบทั้งทีพี่มีปัญญาพาฉันมาเลี้ยงแค่เนี้ยนะ แล้วนี่แต่งตัวอะไรเนี่ย ใส่เสื้อผ้าเก่าก็เก่าเห็นจะเหมาะกับฉันเลย
อ๋อ พี่เอาเงินไปซื้อไวน์แล้วก็ซื้อ
ไม่ต้องพูดเลยละ ฉันว่าพี่เอาเวลาที่พี่เถียงกับฉันเนี่ย ไปหาวิธีเถอะว่าจะทำไงให้ตัวเองมีเงินแล้วก็คู่ควรกับฉัน
พลอย พี่มีดอกไม้ให้พลอยด้วยนะ
นี่ดอกบ้าอะไรเนี่ย เอามาเพื่อ ไม่ได้เรื่อง
พลอย พลอยเดี๋ยวก่อนสิพลอยพลอย
พี่โอเคไหมคะ
ครับ ผมคิดว่าผู้หญิงจะชอบดอกไม้สิ แฟนผมเขาชอบกินเค้กมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าตัวผมจะไม่ชอบก็ตาม แต่ผมก็กินเป็นเพื่อนเขาทุกครั้ง ผมไม่คิดเลยนะครับว่าเขาจะไม่ชอบกับสิ่งที่ผมเตรียมมา
สักวันหนึ่งแฟนพี่จะต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่พี่ทำแน่นอนเลยค่ะ เชื่อฉันนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
พี่คะ ดอกไม้นี่ฉันชอบมากเลยนะคะ ถ้าพี่ไม่เอาแล้วเนี่ย ฉันขอได้ไหมคะ
อ๋อ ครับ ได้ครับ เอ่อ นี่ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่คะ เค้กนี่น่ากินมากเลยนะคะ ถ้าไม่กินคงเสียดายแย่เลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวฉันกินเป็นเพื่อนพี่เองนะคะ
อ๋อ ได้สิครับ อืมเชิญนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เธอรู้ไหมว่าเขาไม่ชอบกินเค้กแต่เขาต้องกินเค้กเป็นเพื่อนเธอทุกครั้ง
ก็นึกว่าเรื่องอะไร เรื่องเล็กแค่เนี้ยพี่คิวเขาไม่เก็บมาใส่ใจหรอก
แล้วเธอรู้ได้ไงว่าเขาไม่ใส่ใจ เธอดูนี่ ขอแค่หน่อยค่ะ
น้องเอามาทำอะไรอ่ะ
เธอรู้ไหมว่ารอยแผลเนี้ยมันเกิดจากอะไร
ก็ หกล้มมามั้ง
ฉันถามเธอเลยเถอะเธอเคยเป็นห่วงแฟนเธอบ้างไหม
โอ้ย
พี่ เป็นอะไรหรือเปล่าคะโอ้
โอ้ยไม่เป็นไรครับโอ้ย
แผลลึกมากเลยอะค่ะหนูเอาที่ทำแผลมาอยู่เดี๋ยวหนูทำแผลเบื้องต้นให้ก่อนนะเลือดมันจะไหลไม่หยุดอะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเกรงใจ
ไม่ได้ค่ะไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวหนูทำให้นะ
อ๋อก็ได้ครับ
ก่อนค่ะ
ครับ
โอ้ นั่งตรงนี้ค่ะ
ครับ โอ้ย
ดีนะคะเนี่ยที่หนูพกมาด้วยอ่ะ
โอ้ย
แล้วพี่มาทำอะไรแถวนี้คะเนี่ย
กำลังจะไปหาแฟนนะครับ
อ๋อ เจ็บมากไหมคะ
นิดนึงครับ โอ้ย
เจ็บนิดนึงนะคะ
โอ้ย โอ้ย
ทนหน่อยนะคะ
โอ้ย ครับ
แผลลึกมากเลยอะ เดี๋ยวหนูทำแผลเบื้องต้นให้ก่อนนะแล้วยังไงพี่เนี่ยต้องไปโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ครับ โห ชำนาญนะเนี่ย
หนูเคยเป็นพยาบาลมาก่อนนะคะ
อ๋อครับอุ้ย
กดแผลไว้นะคะเพื่อมันจะได้
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
โอเคนะคะ
ฮัลโหลพลอย
พี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย
พอดีว่าพี่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอ่ะ
ทำไมไม่ระวังเลยอะ พี่รีบมาเลยนะ ฉันให้เวลาห้านาที ถ้ายังมาไม่ถึง ฉันเลิกกับพี่แน่
พลอยพลอยเดี๋ยวก่อนพลอยพลอย เอ้า ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมต้องรีบไปแล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอาพลาสเตอร์นี้ไปแปะนะ
อ๋อขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็มันเป็นอุบัติเหตุ ใครจะอยากให้เกิดอ่ะ
งั้นฉันขอถามเธอไปข้อสุดท้าย เธอรู้ไหมว่าเขาเกิดวันที่เท่าไหร่
วันที่
ฮัลโหลพลอย
มีอะไรก็พูดมา
วันนี้พลอยกลับกี่โมงอะ
วันนี้พลอยจะไปงานวันเกิดเพื่อนอะแล้วก็ไม่ได้กลับบ้านนะ แค่นี้แหละ แล้วก็อย่าโทรมากวนล่ะ
เดี๋ยวก่อนพลอย วันนี้มันเกิดพี่นะ
พี่ พี่ ทำไรอะ
เปล่า
หืม พี่เอาเค้กไปทำอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่ามันเกิดแฟนพี่อะ
ไม่ใช่อ่ะ มันเกิดพี่เอง
โหเค้กน่ากินมากเลยนะเนี่ยพี่ไปซื้อร้านไหนมาเดี๋ยวหนูไปซื้อตาม
พี่ทำเอง ทีแรก พี่กะว่าจะให้แฟนกิน แต่ตอนนี้ก็คงไม่อยากกินแล้วมั้ง พี่เอาไปทิ้งดีกว่า
เออพี่พี่เดี๋ยวก่อน พี่จะไปทิ้งจริงเหรอ มันน่ากินจะตายอ่ะงั้นเดี๋ยวหนูกินเอง
ฮะ
เดี๋ยวหนูกินเอง น่ากินมากเลยเนี่ยงั้นหนูขอชิมแล้วนะ หืมอร่อยมาก นึกว่าเชฟระดับประเทศเนี่ยทำให้กินเลยนะเนี่ยไม่เชื่อนี่พี่ลองกินก็ได้ เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยสิ ก็พี่ทำเอง
สุขสันต์วันเกิดนะพี่ <laughs> ให้น่ากินด้วยเลย <laughs> อย่า นี่ ถ้าเธอไม่รักเขาจริงอะทำไมเธอไม่บอกเขาไปตรงๆเธอจะมาหลอกใช้เขาทำไม
มันก็แค่เค้กก้อนเดียวไหมฉันซื้อให้ใหม่ก็ได้
พอได้แล้วพลอย พี่ผิดเอง พี่มันโง่เอง พี่รู้ว่าพลอยไม่เคยรักพี่เลย แต่พี่ก็พยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้พลอยหันมารักพี่บ้าง แต่ตอนนี้พี่รู้แล้ว ว่าการที่เราจะรักใครสักคน มันไม่จำเป็นต้องพยายามเลย
พี่คิวมันไม่ใช่แบบนั้นนะคือพลอย
เราเลิกกันเถอะ
แกคิดว่าแกเป็นใครมีสิทธิ์อะไรมายุ่งกับเขา
มุก เป็นแฟนกับพี่นะ
ค่ะ